ช้างนะครับผม ไป ระหว่างเดินทางนะครับ เจอกับรอยตีนเสือดำนะครับผม ตีนใหญ่มากครับ เท่ากับหมาพันธุ์เลยนะครับผม เป็นเต่าครับผม นี่ ดูครับ เป็นเต่ายางครับตัวนี้ โอ้มีเห็บกัดด้วยนะครับนี่เห็บแรดตัวใหญ่มากนั่นที่ขามันเห็นยัง นั่นเห็บแรดครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับผมเห็บกัดติดอยู่ ครับ ดูครับ
เอาน้ำตู้เลยดิ ยายแค่ลาย
เป็นเต่ายางเลยเพื่อนๆหรือว่าเต่ากำใช่ป่ะเต่ายางครับเต่ากำมันจะมีหนาม แต่ผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่ามันดูแปลกๆนะครับเต่าตัวนี้ ความรู้ผมก็ไม่เท่าไหร่นะครับเรื่องเต่า ก็ เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับผมเพราะว่าจับมาดูเฉยๆนะครับนี่เยี่ยวแตกแล้วเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ ไป นะครับผม ไป ดูครับเพื่อนๆตรงนี้มี เป็นที่ปลักของหมูนะครับผม นี่เยอะแยะเลยหมูป่าปลักนะครับผมมีทางเดินมาจากฝ่ายนู้นด้วย แล้วก็อีกฝ่ายนึงเป็นที่นอนของหมูนะครับ เต่าไปนู้นแล้ว นะครับสงสารมันนะครับผม ขาก็พิการนะครับ ปล่อยมันให้ไปอยู่ตามธรรมชาตินะครับผม เราอย่าไปยุ่งมัน ตัวใหญ่มากครับลอยมา ปลักอยู่ตรงนี้นะครับผม ดูครับ เยอะแยะเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็เจอกับรอยหมูป่าเยอะมากนะครับ เดอะเกนนี่
นี่รอยอะไรนี่
เป็นรอยเสือดำครับผม เนี่ยครับ ไม่รู้ตัวเดียวกับ ที่ผมเห็นข้างนอกหรือเปล่านะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับถ้าไม่เสือดำก็เป็นเสือ ปลานะครับผมเสือปลาก็ตัวใหญ่อยู่ แต่ผมว่าน่าจะเป็นเสือดำมากกว่านะครับเพราะมันตามหมูนะครับผมเนี่ย มันจะตามรอยหมูมาเลยนะครับผม เข้าไปถึงข้างในเดี๋ยวตามมาดูเลยนะ เดี๋ยวเราต้อง เอามีดออกมาก่อนนะครับผมเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่า เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะครับผม ครับ รอยใหม่ๆเลยนะครับผมตามหมูมา คาดว่าน่าจะเป็นเสือนะครับผมนี่ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
อืม
สวัสดีครับผมพบกับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้เข้ามาในป่าดิบชื้นนะครับเป็นบ้านที่เราสร้างเมื่อวันก่อนนะครับผมก็ยังแข็งแรงดูดีอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะ ทำใหม่นะครับผมจะกั้นฝาผนังใหม่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับผมเอาเท่าที่ทำได้นะครับผมแล้วก็ค่อยทำต่ออีกนะครับกะว่าคืนนี้เดี๋ยวจะกั้นตรงนี้ก่อนนะครับวันนี้ไม่ใช่คืนนี้วันนี้จะกั้นตรงนี้ก่อนนะครับผม ถ้ามืดเสียก่อนก็คงจะไม่ได้ทั้งหลังนะครับผมก็ต้องรอดูกันนะครับว่าวันนี้จะกั้นฝาผนังได้ขนาดไหนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้4 โมงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาก็ช่วงบ่ายโมงกว่านะครับผมแล้วก็เดิน อีกกว่าจะมาถึงนะครับผมเดินชมธรรมชาติเรื่อยๆนะครับผม ก็โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็มาสร้างกันเลยนะครับผม ตอนนี้ครับเพื่อนๆ ผมได้เดินออกมาหาผักนะครับผม ก็เจอกับช้างนะครับผมโน่นดูครับ เห็นยังครับผม เป็นช้างอะ ไปไปไป เดี๋ยวเราไปดีกว่านะครับ ไปไป ตอนนี้ครับเพื่อนๆ ผมเดินเลี่ยงช้างอยู่นะครับผม เดินหลบหลีกช้างอยู่นะครับ นะครับ นะครับ เป็นช้างนะครับผม ไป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  ผมว่าจะหาหยวกกล้วยป่าไปแกงนะครับผม ไม่ต้องเอาแล้วนะครับ รีบกลับที่พักดีกว่า เอาผมลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมหุงข้าวนะครับแล้วก็ใส่น้ำนะครับดูเลยนะครับเพื่อนๆน้ำประมาณข้อนิ้วหนึ่งนะครับผม ถ้าเป็นข้าวแข็งก็ข้อนิ้วนิดๆนะครับข้าวอ่อนก็ต้องประมาณข้อนิ้วจากบนข้าวสารนะครับจากบนข้าวสารข้อนิ้วหนึ่งแล้วก็ไม้ฟืนใส่ไปเลยนะครับทีเดียวเลยนะครับผม ตอนนี้มืดเรียบร้อยนะครับผมเมื่อตะกี้ไปหาผักนะครับ ไปเจอช้างนะครับผม ไปหาหยวกกล้วยป่าไม่ได้สักหยวกหนึ่งเลยนะครับผมไปเจอช้างแล้วก็ต้องรีบนะครับรีบเบี่ยงทางที่ว่าเจอช้างนะครับรีบกลับที่พักมืดพอดีเลยนะครับผมก็มาหุงข้าวนะครับโอเค สุกเรียบร้อยครับเพื่อนๆมาดูครับ แกง ปลาโอครับผม แกงคั่วปลาโอแล้วก็ทอด ปลาโอนะครับ บีบส้มนาวนิดๆนะครับผม โอ้ ร้อนครับผม ชิมก่อนชิมก่อน หอมมาก จ้ะ ได้ตั้งข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยนะครับผมก่อนที่จะกินนะครับเดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับผม อร่อยครับ ใครดูอยู่ก็ตักข้าวมากินพร้อมกันเลยนะครับ ร้อน สุดยอดนะครับผม ดูครับ เน้นๆนะครับเนื้อ อร่อยครับผม ตอนนี้ครับเพื่อนๆก็เปลี่ยนผ้าเรียบร้อยนะผมหนาวมากเลยอากาศ หนูแฟนก็หลับแล้วนะครับผม ส่วนฝาผนังนะครับผมแข็งแรงมากนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นไม้ไผ่หมดเลยนะครับฝาผนังยังเหลืออีกนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าจะกั้นยังไงนะครับให้มันสวยแล้วก็ข้างหน้านะครับ จะทำกั้นไม้ไผ่ด้วยนะครับผมแล้วก็หลังคาไม้ไผ่ ข้างล่างก็เป็นไม้ไผ่หมดเดี๋ยวจะดัดแปลงนะครับไปทีละนิดนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ได้นิดเดียวนะครับเพราะว่ามืดเสียก่อนนะครับผมบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมสดชื่นมากเราได้ก่อไฟไว้ด้วยนะครับผมเป็นควันไฟนะครับ ไม่มีเป็นเปลวไฟนะครับผมออกเฉพาะฟันมันผมคิดว่าที่เราไปเจอช้างวันนี้นะครับผมก็เลยก่อไฟไว้ทั้งคืนนะครับคงจะนอนไม่หลับนะครับไม่รู้ว่ายังไงนะครับผมเพราะว่าถ้าได้ยินเสียงหักไม้ไผ่นี่ใช่เลยนะครับก็ฟังอยู่ว่าไม่รู้จะเข้ามาตรงนี้หรือเปล่านะครับช้างไม่น่าจะมานะผมคิดว่านะครับผมเราก่อไฟแล้วนะครับกลิ่นควันไฟมันไปไกลนะครับผม ไปหาผักไม่ได้ผักสักนิดเลยไปเจอช้างก็ต้อง รีบกลับนะครับผมมาถึงที่พักมืดพอดีเลย ก็โอเคเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะครับเพราะว่าเกือบเที่ยงคืนแล้ว ทำไอ้นู้นไอ้นี้นะครับเกือบเที่ยงคืนเลยคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆเจอกับผมพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับฝันดีครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับเพื่อนๆก็ตื่นมาชมธรรมชาติตั้งแต่หัวเช้ามืดเลยครับวันนี้ ก่อไฟผิงไฟนะครับอากาศเย็นมากเลย อุ่นหนาวโอ้ โชคดีนะครับที่ผมมีถุงนอน เราเข้าไปอยู่ข้างในมันไม่หนาวเท่าไหร่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมว่าผมจะทำกันให้เสร็จนะครับผมข้างบนนั้นจะทำเป็น กันแนวยืนนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับก่อนที่ว่าจะไป ฟันไม้ไผ่แล้วก็ผ่าไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวคันนะครับผมเป็นชุดนอนนะครับเอาไว้นอนกลางคืนอย่างเดียวนะครับผมโอเคไปลุยกันเลย